สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องlongdooของเรานะครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับหอชมเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือหอโหวดที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งเป็นหอชมเมืองที่อยู่ตั้งอยู่บริเวณนะครับ บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งมองภาพระยะไกลนั้นก็ชัดเจนนะครับ มองเห็นหลายกิโลเลยทีเดียวนะครับ สูงตระหง่านเป็นจุดเด่นอยู่นะครับ ริมฝั่งบึงพลาญชัยนะครับ ซึ่งทางผมเองก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวเมื่อช่วงปีใหม่นะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมถ่ายไว้ยาวๆนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ ก็เลยนำมาลงไม่ได้ก็เหลือแต่ภาพประทับใจเท่านั้นนะครับ ที่นำมาทำเป็นคลิปแล้วก็เก็บไว้ดูในอนาคตนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพสวยๆนะครับ ที่ถ่ายจากมุมบึงพลาญชัยนะครับ ก็จะเห็นหอโหวดนะครับ สวยงามมากนะครับ เสียดายนะครับที่คลิปวิดีโอของผมชำรุดนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะนำมาลงได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูภาพสไลด์ตัวนี้ประกอบการบรรยายของผมนะครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับ เมื่อขึ้นไปบนหอโหวดแล้วนะครับ ซึ่งค่าขึ้นไปก็อยู่ที่ สี่สิบห้าสิบ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ควบคุมลิฟต์เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยต่างๆนะครับ ซึ่งภาพมุมสูงของเมืองร้อยเอ็ดก็จะประมาณนี้นะครับ บนนั้นก็มีเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะครับ ทั้งไอศครีมแล้วก็กาแฟต่างๆนะครับ ก็ลองขึ้นไปชิมดูนะครับ ผมว่าอร่อยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพที่อยู่ข้างบนนะครับ ประมาณชั้นที่ สามสิบ กว่าๆนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ ภาพเหมือนเป็นศิลปะพื้นบ้านอีสานนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามเหมือนกันนะครับ ถ่ายมาลงโซเชียลก็โอเคดีนะครับ นี่นะครับเป็นที่สักการะนะครับ ทุกคนต้องกราบไหว้นะครับ เวลาขึ้นไปนะครับ นี่คือมุมมองนะครับ ภาพบนที่สูงครับสำหรับคลิปแล้วก็ภาพประกอบก็มีเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ